กินข้าวกะเพรา เครื่องในนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ไข่ดาวจ้าอันนี้น้ำปลานะจ๊ะเหยาะลงอุ้ย ทุกคน แล้วก็มีนี่ด้วยจ้ะของหวานด้วยนะคะอันนี้ ช่างไฟทำงานเสร็จแล้วนะเราก็มากินข้าวกันจ้าทุกคนสั่งกาแฟมาด้วยนะคะนี่ค่ะ กาแฟ1กระสอบนะจ๊ะทุกคนมากินด้วยกันจ้าทุกคน มาจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนิดนึงนะคะรดน้ำต้นไม้อะไรนิดนึงนะคะทุกคนเก็บที่ช่างมาทำงานเนาะ เลอะเทอะสายฟงสายไฟอะไรนะคะเก็บเสร็จแล้วก็ เย็นๆก็จะกลับไปบ้านที่เรา อยู่นะคะทุกคน กะเพราเครื่องในจ้ะ คนแซ่บมากเลย นะเรากินแบบนี้นะง่ายๆนะคะทุกคน อร่อยทุกคนกินด้วยกันนะจ๊ะ จะกินง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะทุกคน กินแบบข้าวกล่องนะคะอันนี้ข้าวกล่องสั่งแบบจากแกร็บนะคะคุณลูกสาวสั่งมาให้นะ คนมาทำใหญ่ๆ ไข่แดง เมื่อกี้น้ำปลาหกใส่นะทุกคนเค็มมาก คนมา มากินด้วยกันจ้าทุกคน มาจ้า คนมีเครื่องในนะแล้วก็มีเรียกอะไรหัวใจนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน ไข่ดาวจ้า ไข่ดาวจ้า คนมาจ้ะ อร่อย อร่อยกะเพราเครื่องในจ้ะ ไข่ดาวนะจ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะ มีกลิ่นด้วย เผ็ดกำลังดี ก่อน มานะจ๊ะ อร่อยมาก คลุกเลย ชิมให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ อร่อยมาก คำใหญ่ๆเลยจ้า คำใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง มา อันนี้อะไร อันนี้เขาลูกสาวสั่งมาให้เพิ่มนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ดูสิ อ๋อ ทุกคนนี่ เป็นพุดดิ้งนั่นเองนะเนี่ยทุกคนเนาะ ว้าว นี่ทุกคนเห็นไหมคะ วุ้นนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวด้วย แก้เผ็ดพอดีเลย เห็นไหมคะเนี่ย ทำไมมืดจังเลยเนาะ อร่อย เห็นไหมจ้าทุกคน มันมืดๆนะคะ ทุกคน วุ้นนะคะเนี่ย วุ้นกะทินะ อร่อย โอเคจ้าทุกคน อีกคำหนึ่งก็ไปก่อนนะจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่เข้ามาชมนะจ้า